สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแมนค่ะนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้นะคะเลิกงามยามดีนะคะ เรามาทำพิธีส่งมอบนะคะกับ Deepal S05 Max นะคะ ที่ตอนนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นกระแสค่อนข้างแรงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังคำสัมภาษณ์ด้วยนะคะ เอ๊ะคุณแมนมากับใครคะเนี่ย
มากับลูกชายกับแฟนครับ
ลูกชายกับแฟน เอ๊ะแล้วลูกชายไปไหนน้องสลันอยู่ไหนอาจารย์เอกขึ้นมาหน่อยค่ะ
เอ๊ะ
<laughs> นี่เลยนี่เลยนะคะกำลังจะบ่งบอกนะคะว่า
บ๊ายบาย
เป็นที่ซ่อนเป็นที่เล่นของเด็กๆได้เลยนะคะ กว้างขวางนะคะสำหรับที่เก็บของด้านหน้านะคะ ซึ่งรถไฟฟ้าต้องบอกก่อนนะคะว่าข้อดีของเขาเลยนะคะหนึ่งเลยเนี่ยเป็นรถที่ปลอดมลภาวะเป็นพิษนะคะ แล้วก็รถค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็มีเนื้อที่ใช้สอยนะคะ เยอะมากกว่ารถปกติเพราะรถมันไม่มีห้องเครื่อง พอไม่มีห้องเครื่องปุ๊บนะคะ ก็สามารถจะเป็นที่เก็บของได้นะคะ อันนี้สามารถแช่น้ำแข็งได้ด้วย
ครับ
นะคะ แช่เย็นๆวุ้นๆได้ด้วย
ครับผม
นะคะ ถูกใจเลยแล้วก็เป็นที่เล่นของเด็กๆได้ด้วยชอบไหมลูก ชอบนะคะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะ คุณแมนนะคะ
ครับ
คุณแมนเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ก็คือติดตามพี่เอ็มมาจากที่พี่
เปิดโชว์รูม
เปิดโชว์รูมรถหรู
ครับ
นะคะ แล้วเห็นว่าก่อนหน้านี้คือที่ดูเนี่ยที่ชอบมากๆก็จะเป็นพวกรถออฟโรดรถโฟร์วีลที่ชอบมากๆเลย
ครับ ครับ ครับผม
แล้วมีความใฝ่ฝันที่อยากจะได้ด้วยไหมคะ
ก็มีแต่ยังต้องสร้างตัวก่อน
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าวันนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะหรือว่าแฟนคลับเอที่เคยติดตามเอมาก่อนนะคะใฝ่ฝันอยากที่จะมีรถนะคะ แล้วยังไม่พร้อมวันนี้คุณมีโอกาสง่ายๆนะคะ ก็คือ Deepal นะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าสำหรับ S05 เนี่ยเป็นรถ SUV นะคะที่มีความคล่องตัวและราคาไม่ถึง 1 ล้านนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยถามนิดนึงนะคะ
ครับ
วันนี้ก็มาเป็นครอบครัวพี่เอ๋ละ
ครับ
นะคือตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่ารถหรูจะได้
จะได้ไวขนาดนี้
นะคะ วันนี้ได้เป็น S05
ครับ
ตอนแรกจริงๆกำหนดการของเราเนี่ย เรานัดลูกค้ารับรถช่วงเมื่อไหร่คะปลายเดือน
ปลายเดือนกรกฎาคมสิ้นเดือนนะครับ
สิ้นเดือนนี้นะคะ
ครับ
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
นี้11ครับ
11นะคะ รับรถกันต้นๆเลยก็ไม่คิดว่าจะได้ไหว
ก็15วันเองครับตั้งแต่หลังจากจองครับ
<laughs> โอเคนะคะ ก็คือเอาเป็นว่าจองรถกับพี่เอ๋เนี่ย ถือว่า
ไวมากครับ
ไวมากแล้วก็ไม่ผิดหวัง
ครับ ไม่ผิดหวังครับ
การบริการเป็นไงบ้าง
ดีมากครับตั้งแต
ค่ะ
่ เซลล์ตั้งแต่แรกทักมาที่เพจตั้งแต่แรกก็วันนั้นก็เซลล์ก็โทรกลับไปเลย
ติดต่อไว
ครับ
รวดเร็วทันใจ
ครับผม
นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะถามอะไรถามไวตอบไว
ถามไปต่อไปเลยครับ
อ่าฮะนะคะรับรถไว
ครับ
นะคะก็คือจองรถเนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
นะคะอันนี้คือคำการันตีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการบริการเนี่ย คุณแมนก็พอทราบอยู่นะว่าพี่เอทำรถนำเข้าเนี่ยจากกระแสรีวิวต่างๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
จะเห็นได้เลยว่าเรื่องหลักการขายของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ จากติดตามของคุณเอมาตั้งแต่รถนำเข้า การบริการการติดตามดีมากครับผมเลยต้องตามมากับฉางอันเรื่องดีพอครับ ผมเลยไว้ใจที่จะมาออกกับคุณเอครับ
ค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณมากแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
แล้วคิดไหมคะว่าเห็นพี่เอ๋ดูแลแต่ลูกค้าบางคนเนี่ยคือหลายๆคนนะคะที่ติดตามเอ๋มาเนี่ยจากรถนำเข้านะคะหลายคนจะชอบคิดว่าก็เอ๋ก็บริการแต่ลูกค้าระดับรถนำเข้าหรือพวกดาราเพราะทุกคนเนี่ยจะเห็นพวกดาราเซเลบนะคะหรือว่ายูทูบเบอร์นะคะที่มาออกรถกับเอ๋เยอะนะคะบางคนก็มองว่าเนี่ยที่เอ๋ออกคอนเทนต์ต่างๆที่ไปดูแลพวก คนดังเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นคนดังหรือเป็นลูกค้ากลุ่มนำเข้าวันนี้เอ๋ก็ยังยืนยันนะคะไม่ว่าลูกค้าจะซื้อรถอะไรกับเอ๋นะคะ
ครับ
ตัวเองอาชีพคือการบริการมาแทบตลอดชีวิตนะคะเพราะตั้งแต่จบมาแล้วทำงานมาเนี่ยก็คืออาชีพขายรถนี่แหละค่ะนะคะเป็นอาชีพขายรถแล้วก็เป็นอาชีพงานบริการมาโดยตลอดมันคืออยู่ในหัวใจไม่ว่าจะซื้ออะไรนะคะขายแม้กระทั่งน้ำซอสก็ขายก็ยังดูแลเองเห็นไหมเห็นพี่เอกขายน้ำซอสด้วยไหม
ครับ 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 ครับ
นะคะก็ยังดูแลนะคะขายทุกอย่างนะคะที่เราขายแล้วก็ดูแลทุกคนเหมือนกันนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วตอนนี้พี่เอกก็ออกบูธอยู่ที่จันทบุรี
ครับผม
เมื่อวานเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นไม่คิดว่าวันนี้จะเจอเลยครับ
ไม่คิดว่าวันนี้จะเจอ
ครับ
เห็นบอกว่าเล่าบอกกับแฟนด้วยวันนี้ไม่ได้เจอพี่เอกแน่เพราะเห็นพี่เอกอยู่จันทบุรีเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละค่ะก็วันนี้นะคะที่โชว์รูมเรามีออกรถ2คันนะคะพี่เอกก็รีบตรงดิ่งมาจากจันทบุรีเลยค่ะ
ครับ
นะคะก็มาดูแลก็คือเอาตรงๆนะคะว่าอยากดูแลลูกค้าทุกคนจริงๆแต่ว่าบางครั้งคิวเราก็ไม่ได้จริงๆบางทีพี่ติดงานติดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แต่ว่าพอดีว่าวันนี้คิวงานไม่มีแล้วก็เห็นว่ามีลูกค้ารับรถ2คันก็รีบตรงดิ่งมาจากจันทบุรีเลยค่ะแต่ว่าบูธเรายังมีอยู่นะคะที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะมีทั้งรถนำเข้าแล้วก็รถไฟฟ้าดีพอด้วยนะคะไปกันที่บูธได้เลยค่ะเซ็นทรัลจันทบุรีนะคะวันนี้ถึงวันที่
ครับ ครับ
14 กรกฎาคมนะคะยังไงขอบคุณมาก
ครับ
เอ้าไม่ลงเลยขอลงชมโฉมรถหน่อยได้ไหมลูกได้ไหม
ครับ แล้ว
น้องสลันเอามายินดีต้อนรับก่อนเร็วมายืนก่อนแล้วมา
สวัสดีครับ ยืนก่อนเร็วเร็ว
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นมา
ยืน
ยืนก่อน
บ๊ายบายก่อนเลย
ลงจากรถมาก่อนลงมาจากรถก่อนปิดฝาปิดฝา ปิดฝา ปิดฝารถก่อน เอาละค่ะ
อ่า
นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะน้องสลันนะคะ
ครับรับรับ
คุณแม่และครอบครัว เข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของขอโทษค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ น้องสลันและก็คุณแม่นะคะ เข้าสู่ครอบครัว Deepal AEY EV สาขามีนบุรีนะคะ
ครับ
ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย
ครับ ขอบคุณครับ
เฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นและเห็นว่าจะเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรีอยู่ใช่ไหมคะ
ขอบคุณครั บ ครับ ครับ
เอาเป็นว่าทุกการเดินทางนะคะ ขอให้ทุกคนที่อยู่บนรถคันนี้นะคะ มีแต่รอยยิ้มเสียงสนุกหัวเราะล่าเริงและมีความสุขกันทั้งคันรถเลยค่ะสาธุ
ครับขอบคุณครั
ขอบคุณนะคะ
บ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ไฟขายพาชมรถนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เร่งจะไปจังหวัดเพชรบุรีเนาะ
ได้ครับ ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ใครสนใจนะคะสำหรับ Deepal S05 นะคะ บอกเลยว่าถ้ารุ่น Plus นะคะ เรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันที แล้วถ้าเป็นรุ่น Max นะคะ หรือ REV นะคะ เรามีรถให้ test drive นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Max นะคะ รุ่น REV นะคะ แล้วก็มีรถให้ชมด้วยนะคะ ทั้งรุ่น Plus ก็มีนะคะ มาที่โชว์รูมเราได้เลย หรือจะเข้าไปที่ห้างเซ็นทรัลนะคะ จันทบุรีก็ได้นะคะ มีรถให้ชมและรับรถไวนะคะ ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมีส่งมอบอีกคันหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาพาชมแล้วพาชมบรรยากาศรถนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนิ่งนิดนึงค่ะ ถ่ายรูปนิ่ง โอเค ขอบคุณนะคะ เอาพาชมเครื่องสั้นแล้วเดี๋ยวจะได้ขับรถคันนี้ออก
โอเคครับ
อ่ะ
ครับผมก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะเป็นสีขาวนะครับผมภายในจะเป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวมันดูคร่าวๆกันนะฮะด้านหน้าจะเป็นหลอดไฟ
ขอบคุณมาก
daytime running light นะครับผม ทรงสปอร์ตนะครับผม ก็จะมีตัวด้านหน้าครับผม มาชมด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นตัว เอาที่ล้อก่อนนะฮะล้อขอบ 18 นะครับผมมาด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับวิ่งนุ่มสบายนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกด้านข้างจะมีกล้องนะฮะ310 องศานะครับ จะเป็นสีแตกกันนะฮะ ให้ความสวยงามนะครับข้างในนะครับจะเป็นเบาะส้มเป็นสีที่ลูกค้าชอบมากนะตอนนี้นะครับผม ให้ความพรีเมียมหรูหราขึ้นมานะครับ หน้าจอนะครับเป็น Sunflower นะครับผม 15.4 นิ้ว สามารถหมุนซ้ายขวาได้เลยนะครับ สวยนะครับ แท่นชาร์จ wireless charge นะครับตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 50 วัตต์นะครับชาร์จเร็วแรงนะครับผมแป๊บเดียวก็เต็มนะครับส่วนห้องโดยสารด้านหลัง อันนี้อย่างใหญ่ครับที่ลูกค้าชอบนั่งสบายครับผมขาไม่ชนนะครับ หลังคาก็เป็นกระจกมีม่านให้ด้วยนะครับ นี่โอเคมาด้านหลังกันต่อ ด้านหลังก็จะเป็นนะสัมผัสแบบไฟฟ้า ใช้งานง่ายนะครับผม เก็บสัมภาระนะฮะ กว้างมากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็คือสามารถทักมาได้เลยนะครับผม เรามีส่งมอบเรื่อยๆนะครับปิดก็ปิดไฟฟ้าเหมือนกัน โอเค ไปกันต่อครับตอนนี้เราพาชม ด้านหน้านะครับแล้วก็รถเทสนะครับ ภายในโชว์รูมเราตอนนี้ก็มีรถ โชว์หลากหลาย ถ้าลูกค้าท่านใดรีบนะครับ ก็มีรุ่น S05 รุ่นพัดเนาะ
ใช่
ใช่ใช่
ช่วยขับนี้ออก
นี่ครับ
หนุ่มพาชมรถเลยค่ะ
มาดูด้านนี้เลยครับผม
เพื่อนๆใครมาทักทายนะคะกดไลค์กดหัวใจให้หน่อยจ้า
ใช่ครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศภายในโชว์รูมเราก็จะมีรุ่น S07 นะครับตัวนี้ก็ทำแคมเปญโปรโมชั่นแรงอยู่นะฮะรุ่น S05 รุ่นพัดนะครับสีเงินนะครับผม น้อง Lumin นะฮะตอนนี้ก็ขายดีทักมาได้เลยฮะ แล้วก็ E07 นะครับแล้วก็จะพาไปดูรถ test ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับมีทั้ง REV แล้วก็ BEV ไฟฟ้าล้วนด้านหน้าเลยครับ ต้องพี่แก้ม นี่ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดฮะที่ต้องการ test รถนะฮะรถ REV นะครับผม2ระบบเราก็มีให้ test แล้วก็จะเป็นไฟฟ้าล้วนก็มีให้ test แล้ว สามารถนะฮะทักจองคิวหรือไม่ก็ walk in เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็ทักที่เพจก็ได้นะครับ มีครบนะครับจบที่เดียวเลยนะครับผมดีพอ AEY มีนบุรีครับผม สวยนะครับ สีขาว ตัว test เราจะเป็นตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าดูได้ภายนอกเนี่ยมันเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ตรงอย่างเดียวดิ่งมานี่เลย
หมายถึงว่า อ๋อ น้องแมนน่ะเหรอ บอกว่าถ้าซื้อก็ต้องซื้อ
แม่ติดตามเขามานานแล้วนะ
อ๋อขอบคุณมากในที่สุดยังไงก็ต้องได้รับรถจากพี่เอ๋ไม่ว่าจะคันไหน
บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับตอนนี้รอส่งมอบ สังเกตได้ว่าไฟถอยเราจะมีอยู่1ดวงนะครับด้านล่างนะฮะ
เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้ว น้องแมน เมื่อกี้แฟนแอบเล่าให้พี่ฟัง มา น้องเอาไมค์มา เมื่อกี้แฟนน้องแมนบอกว่า น้องแมนบอกว่าถ้าจะซื้อรถต้องซื้อกับพี่เอ๋เท่านั้น
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ครับ
<laughs> คือติดตามมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็บอกแฟนว่าอะไรบอกเห็นบอกตรงดิ่งมาหาพี่เอ๋อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะก็คือติดตามกันนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นรถนำเข้าอย่างเดียวนะคะก็คือวันนี้โอกาสที่แบบซื้อรถราคาไม่ถึงล้านก็มาซื้อรถกับเอได้ถือว่าเป็นครอบครัวคุณเอด้วยนะคะมีหมอนใบเดียวในโลกให้ด้วยเห็นหรือยัง
ครับ ครับ เห็นแล้วครับ
เห็นนะอันนี้เราจะมีของพรีเมียมเนาะเป็นหมอนใบเดียวในโลกนะคะแล้วก็มีร่มให้ด้วยนะคะได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ได้แล้วครับ
อยู่ในรถแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางแล้วใช่ไหม
ครับ
เอาละค่ะเอาน้ำเอาอะไรให้ลูกค้าด้วยค่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าเดินทาง นี่เลยหมอนใบเดียวในโลก
ใคร
นี่เอามาดูใกล้ๆที่บอกว่าเป็นหมอนใบเดียวในโลกเพราะว่า
ใครเนี่ยมีใครบ้าง มีใคร
มีรถลูกค้า แล้วก็มีรูปครอบครัวลูกค้าแล้วก็มีคุณเอกลางปีกนะคะเป็นของที่แบบของที่ระลึกนะคะแล้วก็มีร่มให้ด้วยมีสโลแกนให้ด้วยนะคะขอบคุณมากเอาละค่ะเดี๋ยวไม่
ครับ ครับ
ขัดเวลาละเพราะเห็นว่าจะรีบไป
ได้ครับ
อ่ะมา เอาน้ำเอาอะไรเอาให้ลูกค้าด้วยขอบคุณมากค่ะคุณแมนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ครับผม
เดี๋ยวกล้องก็ถือจนกว่าคุณแมนจะขับรถออกเนาะ
ครับ
เอาละค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ เอาน้ำไปด้วยเอาน้ำไปด้วยน้ำดื่มด้วย เอาน้ำดื่มเอาน้ำดื่มน้ำอะไรสำหรับเดินทางให้ลูกค้าด้วยเลย อันนี้สอนการใช้งานไว้หมดแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะเจอกัน อ่ะมาเปิดให้มา เปิดเป็นด้วยเหรออ่ะมาขึ้น ข้างหน้าใครขึ้น เดินทางแล้วค่ะ อ่ะปิดเหรอแล้วคุณแม่คุณแม่ทิ้งไว้นี่เหรอ ฮะทิ้งคุณแม่ไว้นี่เหรออ่ะโอเค โอเคสนใจรถโทรเข้ามาได้นะคะ 088 093 5666 หรือ @deepalbyaey นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ